เฮ้ยสวัสดีพี่
ทำไมต้องเฮ้ย ที่ไม่ใช่ผี
เฮ้ยเฮ้ยก่อนเนี่ยปกติไลฟ์คนเดียวไง
เฮ้ยน้องไลฟ์ แฟนแฟนแฟนคิดถึงอะเด
เออเขาบอกว่าพี่ไลฟ์พี่ไลฟ์อยู่ผมแบบเพิ่งกลับมาถึงบ้านเนี่ย
ไปไหนคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตเมื่อวานดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไป ออกกองออกกองวันเนี้ย
อ๋ออ้าว กองใหม่อ่ะ
กับไอ้นี่ไงกับเบสไงเรื่องเรื่องนั้นอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วพี่
เฮ้ยอิจฉาคนเขางานเยอะว่ะ
โอ้ยให้มีบ้างเถอะ
อืม ได้ข่าวว่าตัวเองก็เพิ่งปิดปิดเรื่องนั้นไปแล้วบอกว่ามีให้มีบ้างเถอะนี่สี่คนนี้ว่างว่างมาสี่เดือนแล้ว
ผมจำได้อยู่ผมพูดกับพี่ไว้ว่าอะไรวะตอนนั้น
อยากมีงานเจ็ดวันพี่ผมอยากทำงานเจ็ดวัน
อ๋อ เออเออ <laughs> ขอพักบ้างได้ไหม
อยากทำงาน อยากทำงานเจ็ดวันพี่ผมไหวพี่พี่ผมแบบโหโคตรอยากทำงานเลยว่ะนี่ไง เห็นไหม
ผมขอวันพักบ้างพี่
เอ้พอตอนพักเยอะก็ขอทำงานพอตอนทำงานก็ขอพัก เราเป็นคนย้อน
ไม่มีความพอดีในชีวิต
เรานี่เป็นคนย้อนแย้งเหมือนกัน
เออเป็นคนแบบ ไปเรื่อย
คนไปเรื่อยเหรอ
เออไม่ได้พี่ไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ย
พี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อ่าอ่าอ่า
ออกมา
โดนนึกว่าแบบไปยิมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปได้แต่ว่าไม่ไปเพราะว่า วันที่ออกไปก็คือทิ้งงานบ้านไปเยอะมากก็เลยกลับมาทำงานบ้าน
อ๋อ
กลับมาเก็บบ้าน
เออผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยของรกคนรก
ไม่ได้
สสอง
ปีแล้วใช้คำนี้กัน
สองปี
สองปีของออก
สองปี
ปีแล้วอินโนโหเก็บบ้านเถอะ บางอันที่ไม่ได้ใช้อ่ะไปบริจาคเถอะ
โอ้อยากเอาไปอยู่พี่ผมบอกแฟนคลับไว้อยู่ว่าแบบเออผมขอไปบริจาคนะไอ้พวกเสื้อบางอันมันไม่ได้ใส่
อืม
แต่ว่าแบบผมยังไม่มีเวลาไปรื้อเลยอะอยากไปรื้อเพราะว่าย่ามาทีเขาก็จะเก็บใส่กล่องไว้อะแล้วผมก็ต้องไปนั่งรื้อใหม่ในกล่องอะ
แล้วในกล่องอะเคยเปิดไหม ก็บริจาคไปยกกล่อง
เฮ้ยยกกล่องเลยเหรอ
เอ้า ก็คุณอ่ะที่ถามว่า ต่อให้ต่อให้ไม่บริจาคอ่ะเองก็ไม่ไปเปิดกล่องอยู่ดีถูกปะ
เออ
เห็นปะเพราะสุดสุดท้ายแล้วต่อให้มันผ่านไปห้าปีเองก็ไม่เปิดกล่องอยู่ดีเพราะว่า เพราะว่าเองเต็มตู้หมดแล้วไง
เพราะกลายเป็นเสื้อวินเทจไงอีกห้าปี
สุดท้าย ตามสะดวก
<laughs> เสื้อเสื้อวินเทจเสื้อวินเทจ
ว่า มันจะรุนบ้าน ถึงเวลาเสื้อเสื้อเป็นรูหมดแล้ว
เออ เอ้ยแฟนคลับซื้อเสื้อวินเทจให้เหรอวะ อีกห้าปีไปเปิด
พี่พี่ก็บริจาคแบบอันไหนพี่แบบไม่ได้ใส่จริงๆพี่ก็จะบอกตลอดว่าแบบเฮ้ย มันมันเต็มตู้จริงๆคือมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้แล้วคือแบบบางทีมันก็ เยอะล้นหรือไม่เราก็ต้อง rotate แบบอันไหนเก่ามากเงี้ยเราก็ไปบริจาคแล้วเราก็เอาของใหม่มาใส่แทน
เออทางนี้เขาบอกว่าพี่ฟิล์มพูดถูก
พวก ใช่ไม่งั้น มันมีมันมีเขาเรียกว่าต้องไปลองหาอ่านเขาเรียกว่าศิลปะการจัดบ้านแบบญี่ปุ่น
ฮะ
มันมีเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรวะที่ไปอ่านที่ไปอ่านที่ไปเคยฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับ เขาเขียนหนังสือมาเลยนะว่า
เออ
เราควรจัดบ้านยังไงอ่ะ
อ๋อที่แบบพอมันเป็นสไตล์แบบมินิมอลแบบญี่ปุ่นที่เราชอบกันอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเหมือนว่าเราอ่ะจะต้อง เราจะต้องจัดบ้านในทุกๆแบบเหมือน big cleaning อ่ะทุกๆกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบของอันไหนที่ไม่ได้ใช้ ถ้าเราไม่ทิ้งเราก็ควรที่จะไปบริจาคแล้วเราจะดูยังไงล่ะว่าของสิ่งไหนที่มันควรจะเก็บหรือของสิ่งไหนที่มันควรจะ เอาออกจากบ้านเราไปนึกออกปะ
อืม
ที่อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้ว่าอ่ะสมมติว่า รองเท้าอ่ะเยอะมาก
อืมอืม
จริงจริงจริงชอบของชอบชอบทุกคู่เลยบางทีพี่เอาของพี่รับของแฟนคลับมาเฮ้ยคู่นี้คู่นี้ช่วงนี้ฮิตช่วงนี้แบบสวยอยากใส่พี่ก็ใส่ คู่เก่าที่พี่
อืม
เป็นของที่ตัวเองซื้อด้วยซ้ำพี่ก็ พี่ก็ให้พี่ชายให้เพื่อนให้คนใกล้ตัวที่เขาใส่ได้ให้ไปก็ไม่เก็บไว้เพราะสุดท้ายอ่ะ บาบาลองพี่พังไปสองคู่
อ๋อเหรอมันมันกาวมันพังเหรอ
มันหลุดลุ่ยเป็นเป็นแบบเป็นผงเลยอ่ะแบบเป็นชิ้นเล็กๆยังไงก็ซ่อมไม่ได้อะ
ตรงไหน ตรงไหน
คู่ที่แจมมีอะ
ไอ้คู่ใหญ่ๆปะ
เออของพี่มันนานมากแล้วแล้วพี่ไม่ค่อยได้ใส่ใช่ปะมันก็
อ๋อผมเคยเห็นที่ที่อยู่ในตู้โชว์หน้าบ้านพี่ใช่ปะตรงไอ้ทางออกอะ
ใช่แต่มันหลุดแบบ หลุดแบบซ่อมซ่อมไม่ได้แน่นอนอ่ะ
อืม
เดินไปคือหลุดจนแบบเหมือนพื้นไม่เท่ากันอ่ะขาหายหายแหว่งไปครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
มันเป็นสไตล์แบบ street หรือเปล่าพี่แบบบาลองอะ
คือรองเท้าอ่ะทุกคู่เป็นเหมือนกันหมดคือถ้าไม่ได้ใส่มันนานมากอ่ะ
<laughs> ส street ไงใส่แบบใส่แบบ
อ๋อ
พื้นเปิดพื้นเปิด
เก็ต ไม่ get ไม่ใช่ มัน รองเท้าใน ยี่ห้ออะไรก็ตามอ่ะคือถ้าเก็บไว้นานแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะพื้นมันพัง
เออเออ
น้อยอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ เออรู้ว่ามันแพงแต่ว่าการที่เอาไปให้คนอื่นได้ใส่อ่ะอย่างน้อยมันก็ทำไป รองเท้ามันยังทำประโยชน์ให้กับคนอื่นบนโลกใบนี้ได้แต่ต่อให้เราเก็บไว้เราก็ไม่ใส่อยู่ดีปะ
เออมันก็ขาดทิ้งไปเฉยอะ
เออเราจะทิ้งไปทำไมก็ในเมื่อถ้ามันส่งต่อแล้วทำให้แบบคนอื่นคนอื่นเขาได้ใส่ของดีๆได้
ก็ล่าสุดจะไปญี่ปุ่นใช่ป่ะก็ไปค้นหาไอ้นี่เว้ยเอ่อ ไอ้รองเท้าบูทหนังที่ไปใส่ตอนหิมะใช่ไหม
อ่า
แล้วมันอยู่ข้างล่างสุดเว้ยผมก็ไปดึงออกพอไปดึงออกปุ๊บข้างบนแม่งหล่นลงมาทับหัวโอ้โห มันเป็นกล่องซ้อนๆกันแหละบ้านผมมันไม่เป็นหลังใหญ่มากไงแล้วห้องมันห้องมันเล็กไงที่เป็นห้องเก็บของอะมันเลยอัดกันไว้
คือไม่ใช่ในกล่องก็ยังมีของอยู่
มีบ้างไม่มีบ้างบางอันก็เป็นกล่องแบบโล่งๆเพราะเอามาใส่แล้ว
ก็อันไหนอย่างนั้นอะทิ้งกล่อง
เออเออ
ทิ้งกล่อง
ก็
เพราะว่า
นี่คัดคัดทิ้งไปเป็นถุงเยอะใหญ่มากเลยพี่ตอนที่เข้าบ้านแรกๆแบบอาก็แบบมาช่วยกันกล่องอ่ะพวกกล่องอ่ะเอาออกหมดเลย
ใช่แต่ว่าเก็บ เองต้องทำเองเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ไงว่าอันไหนแจมใส่ไม่ใส่เนี่ยก็อย่าง
เออ เฮ้ยยังไงอะ
อย่างอะไรไม่รู้ อย่างแบบพี่พี่เวลาจัดบ้านอะเวลาจะทิ้งของอะไรพี่จะเป็นคนคัดเองทุกอย่างเพราะว่า แม่จะไม่รู้อะว่าอันไหนเราชอบอันไหนเราไม่ชอบอันไหน
เออเออเออ
เราจะเป็นคนเดียวที่รู้ฉะนั้นพวกของทิ้งของอะไรเงี้ยเราต้องเป็นคนทำ
เออ
อย่างน้อยไปกองรวมไว้หน้าบ้านค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยทำวันนี้ทำมุมนี้อาเคลียร์ตู้นี้ฝั่งนี้จบพักจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็แบบ enjoy ทำไปเรื่อย
เออ เออว่าจะไปถามเออว่าจะถามนี้พี่เออ
ๆอ๋อผมทำเอง
ไอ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  ไม่ใช่ไอตรวจไอนี้ตรวจสารแพ้อะ
อ๋อ
มันมันต้องยังไงพี่เขาตรวจทุกโรงพยาบาลเลยปะไอแบบนั้นอะ
มันเป็นคลินิก ไม่มี
คลินิกเฉพาะเหรอ
ใช่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาล
อ๋อเออว่าจะไปตรวจเดี๋ยวเดี๋ยวรอวันว่างๆอาทิตย์นี้แหละ
แล้วก็โทรนัด
อืมอืมกี่วันรู้ผลนะ
ภูมิแพ้แฝงอาหารน่ะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์รู้ละ
อ๋อเขาต้องรอเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่เพราะมันมันจะเจาะเลือดเราเขาจะเจาะเลือดเราอ่ะ หนึ่งเข็มไม่ใหญ่แล้วก็
อ่าอ่า
มาไปตรวจ ก่อน
อืม
ก่อน ก่อนไปก็คือห้ามกินน้ำงดงดน้ำหกชั่วโมงมั้ง งดอาหารงดอาหารงดอาหารสิบ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดสุขภาพอ่ะงดน้ำงดอาหาร
เออเพราะนี่แบบ
ของพี่งดสามของพี่งดนะไม่ใช่ไม่ใช่หกชั่วโมงทำน้ำเปล่างดสามสิบนาทีก่อน ก่อน
อ่า
ก่อนเจาะ
เออเพราะล่าสุดผมก็แพ้อะไรก็ไม่รู้ไอ้ที่ผื่นขึ้นตรงเนี้ย
แต่ถ้าแพ้นะ เอ้ยไอ้ที่พี่ตรวจอะมันมันตรวจแค่อาหารนะ
มันสามารถตรวจแบบปัจจัยภายนอกที่เราจะต้องแพ้อีกได้ปะมีแบบนั้นไหม พี่ฟิล์มหลับแล้วอ่ะ
คิดอยู่คิดอยู่
อ๋อ คือเรียกว่าจอค้างหลับไปเลย
อืม อาจจะต้องลองถามอ่ะพี่พี่ไม่แน่ใจว่าแบบปัจจัยภายนอกแบบตรวจว่าเราแพ้อะไรบ้าง
อืมอืม
ว่าสิ่งที่ไม่ใช่ของกินอ่ะ
อ๋อแต่พี่ตรวจแค่ของกินใช่ไหม
ที่ตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย
อ่า
เราก็จะรู้ว่าแบบ เราจะรู้ทุกอย่างอ่ะหมายถึงว่าความสามารถ ด้านกีฬา เรามีมากน้อยแค่ไหน เรามีเชื้อชาติอะไร
หมายถึงว่ายังไงพี่ความแข็งแรงของร่างกายของเราเวลาเล่นกีฬาเหรอ
ใช่แล้วเรามีพรสวรรค์ด้านไหน
เฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรวจได้ แล้วก็เราเขาก็จะรู้ว่า เรามีวิตามินมันก็จะตรวจถึงวิตามินว่าเรามีวิตามินไหนที่เพียงพอแล้วมีวิตามิน
อ่า
ขาด อะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงไม่ว่าแอลกอฮอล์เรา sensitive ไหม มีโอกาสเสี่ยงบาดเจ็บ อะไรบ้างอะไรเงี้ยมันจะตรวจได้หมดเลย
อืมโลกโลกในอนาคตได้ไหม
มันมันตรวจได้แค่มีความเสี่ยงไหม
เออเออเออ
ตรวจได้มันเขียน
เป็น ดี เอ็น เอ อะนะ
ใช่มีความเสี่ยงที่จะเป็นไหม แต่แต่มันก็ไม่ได้บอกแต่มันต่อให้ไม่มีความเสี่ยงก็แปลไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เป็นนะ
อืมอืม
การที่ไม่มีความเสี่ยงไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าเป็นไม่ได้
แจมถามเกินไปเอ้า ก็พี่เขาไปตรวจไปแล้วผมก็เลยต้องถาม
น้องแจมมาหยุ่มพี่ นั่นแหละก็ควรไปตรวจนะ ตรวจห้าทีเอง
ตรวจห้านาทีแต่ก็รอผลสักพักใช่ไหมประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ย
ถ้าตรวจอะภูมิแพ้แฝงอาหารนะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่า ถ้าตรวจในส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่มันจะตรวจเรื่องพวกวิตามินเรื่องพรสวรรค์ใดๆอ่ะมันจะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งเดือนหนึ่งถึงสองเดือนอ่ะเพราะมันต้องส่งไปแลบต่างประเทศ
เอออ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรวจในแลบไทยเหรอ
ใช่
อืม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 
นานมาก ค่าตรวจนี่คือค่าตรวจอะไรครับโปรแกรมไหนคือมันมีผมแบบ มันมีผมตรวจสองโปรแกรมคือในส่วนของ ดี เอ็น เอ กับอาหาร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามพี่แล้วกันพี่ไปตรวจไหนเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ก็ได้
ได้ได้น้องไอ้นี่มาบางทีมันมีโปรด้วยนะแบบ ตอนนั้นพี่
อ่า
แบบเป็นซื้อแบบสองกล่องอย่างเงี้ยตรวจไปสองครั้งสองคน ราคาถูกแบบฮะ คิดว่าตัวเองซื้อถูกแล้วอันนี้คือแบบถูกลงไปอีกเยอะมาก
อ๋อหมายถึงว่าถ้าไปกับเพื่อนสองคนอย่างเงี้ยตรวจด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ แต่โปรโมชั่นอ่ะมันจะมีเป็นช่วงๆโทรไปถามเขาได้
อ่าอ่า
แล้วก็อย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปี
เออใช่ว่าจะไปตรวจอยู่เนี่ยตรวจสุขภาพปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลย
ไปตรวจ เองคนไปตรวจด้วยเหมือนกัน เลขสามเลย
อืม แต่มีผมเหลือตรวจเลือดแต่ว่าตรวจปอดอะตรวจไปแล้ว
เขาก็เจาะเลือดอยู่ดีปะ
ตอนที่ตรวจปอดตอนนั้นเป็นไข้ไงเขาก็เลยเอ็กซเรย์ปอด หมดเลย
ก็ไปไม่ไม่ตรวจตรวจสุขภาพนี่คือเขาตรวจโอเวอร์ออโดยรวมหมายถึงว่าแบบถ้า ไขมันพวก ไขมันไขมันแย่ไขมันเลวพวกไตรกลีเซอไรด์พวก
อืม
เลือดเม็ดเลือดขนาดเราเม็ดเลือดน้อยไหมช่วงนี้เลือดจางไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะบอกได้ในระดับชีวิตประจำวัน
อืม เออนี่ไงเขาบอกว่ามีพวกมวลกระดูกมีอะไรด้วยเนี่ย
ใช่น้ำตาลไขมัน
เออ ผมว่าอยากไปตรวจเรื่องนี้เรื่องหัวใจ
มีก็ตรวจอัตราการเต้นของหัวใจพวกอะไรนะ อี ซี จี
เออ อี ซี จี
เพื่อแบบตรวจว่ามันผิดปกติไหมอะไรเงี้ยก็ตรวจได้
ใช่ใช่
เสริมเข้าไปได้ในโปรแกรมคุยกับเขา
กับพวกแบบทางเดินหายใจทางเดินหายใจหัวใจอย่างเงี้ยคือแบบแค่อยากตรวจเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันเคยมีแบบเรื่องพวกความดันมันขึ้นสูงพักหนึ่งอ่ะแล้วก็กลับมาปกติแต่ตอนนี้อะปกติแล้ว
อืม แต่ว่า ถ้า พวกตรวจในเรื่องของ ตรวจแบบพวกเซลล์มะเร็งอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ยังไม่ได้ทำประกันแล้วคิดว่าจะทำประกันมะเร็งในส่วนนั้นๆอย่าเพิ่งตรวจ
อ๋อประกันผมทำแล้วทำแล้วทำมาปีสองปีแล้ว
หมายถึงประกันโรคร้ายนะ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าตรวจเจอ เขาก็ไม่ให้ทำ
เออเข้าใจมันเป็นเหมือนเหมือนเกณฑ์ของเขาใช่ปะล่ะ
ใช่
เฮ้ยคนดูพันสี่พันห้าแล้วว่ะพี่ ไม่เห็นคนดูแบบนี้มานานแล้วปกติดูผมร้อยสองร้อย
ค่าตรวจ ดี เอ็น เอ เท่าไหร่คะ เอ่อตอนนี้ผมไปผมซื้อมาอยู่ประมาณหมื่นสามครับ แต่ว่าวันที่ผมไปตรวจจริงอ่ะเขามีโปรพอดี เอ่อซื้อแพ็คคู่ หมื่นห้าตรวจสองคนหมื่นห้า
ไม่ผมต้องไปตรวจเองข้างนอก
ตรวจสองคนหมื่นห้าแต่ว่ามันมันมีหลายแลบนะครับลองลองหาข้อมูลกันเอง ว่าแบบมีแลบนี่ไหนถูกกว่าเขาให้โปรโมชั่นดีกว่าแล้วก็ เป็นช่วงๆด้วย ยังไม่เคยตรวจ อี ซี จี ครับตอนนั้นเขาก็ถามเหมือนกันว่าแบบวิ่งสายพานไหมตรวจ อี ซี จี ไหม แต่วันนั้นขี้เกียจ
เฮ้ยแต่ตอนเด็กๆผมเป็นบ่อยมากนะไอ้ที่พี่เป็นนะ ที่ป่วยรอบเนี้ย
ทำดินผ่าทิ้งยัง
โอ้ ผมป่วยผมเป็นบ่อยจนแบบเขาบอกหมอบอกให้ผมผ่าตัดทอนซิลออกอะ
อืม
มันมันบวมอ่ะแต่ก่อนเรียนรอดอใช่ป่ะแล้วแบบตะโกนแบบเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยมันจะแป๊บเดียวผมก็เป็นแล้วผมก็เป็นไข้เลย
เออพี่ก็เป็นวันนั้นพี่ไข้สามเก้า
เออโหดทรมานโหกินอะไรก็กินยาก
กินกินแล้วพี่มีอาการจะอ้วกอีกคือแบบกินก็ไม่ลง
อ๋อ
คือหนักแบบจะตายอ่ะวันนั้นอ่ะ
แสบคอดิเวลาอ้วกอ่ะ
พี่ไม่กินเลยอ่ะพอกินแล้วรู้สึกแบบเหมือนได้กลิ่นอาหารแล้วจะอ้วกอ่ะ
อืมอืมอืม ทอมซินอักเสบนี่ไงเขาบอก
ใช่ครับ
เออแต่ว่าผมมันไม่เป็นมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่ตอนตั้งแต่เรียนจบมต้นมั้งก็ไม่ก็ไม่มีเลยไม่ได้เป็นเลย
อืม
เพราะว่าโดนโดนอันนี้ไงแบบ เหมือนกับว่ามันพอพอมันลงคอแป๊บหนึ่งร้องเพลงใช่ไหมพอร้องเพลงแล้วเสียงแหบเสียงแหบลงคอเสร็จปุ๊บ โดนเชื้ออะไรมาก็เป็นแล้วแป๊บเดียวทอมซินอักเสบ
ผ่าทิ้งหมอก็บอก หมอบอกไร้ประโยชน์
เออผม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 ไม่กล้าผ่าไม่รู้อ่ะผมก็เลยเอาเก็บไว้
หมอบอกครับเป็นแบบมากให้ผ่าทิ้ง ไม่ค่อยมีประโยชน์
ถ้ามันเป็นบ่อยๆใช่ป่ะ
อืมไม่ค่อยมีประโยชน์กับร่างกายเป็นโทษ เป็นโทษกับเรามากกว่าเพราะมันอักเสบบ่อยไง
อืม กี่ทุ่มแล้ววะสองทุ่มครึ่งโอเคพี่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมจะลงไลฟ์แล้วผมจะไปล้างหน้าอาบน้ำแล้ว
ไปอาบเหอะนี่เปิดมากี่คิวแล้วนะ
คิวแรก
เรื่องงานหนุกหนุกไหมหนุก
หนุกหนุกก็ไปเจอมันก็คนคุ้นเคยกันหมดแหละแล้วมันก็เจอกันอยู่แล้วเรื่อยๆไงพอไปเล่นด้วยกันก็ ก็มันดีหนุกดี
นี่เราได้อะไรใหม่ๆดีกว่าว่างงาน
เออ
รอชมร่างทองอยู่นะแฟนคลับบอกให้มาทวง
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยววันวันพุธเนี่ยวันพุธเนี่ยเดี๋ยวดูร่างทอง
ทองจริงหรือทองเก๊
ทองทาขมิ้นมา
เสื้อบีเนี่ยได้พากับมินิก
ทอง ทองเป็นพระสังเลย นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมเปิดให้เนี่ยโอ้ยนี่มันร่างแดงไม่ได้
อันนี้ละ
เฮ้ยเนี่ย
อันนี้ล้างส้ม
มันได้แค่นี้ โอเค <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ทอง
โอเคพี่ไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับน้อง
โอเคหายดีหายดี
enjoy ครับ
ครับ แล้วมันปิดยังไงมัน
ข้างล่างอืม
ผู้จัด ออกโอเคบ๊ายบาย
บายครับ